สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 18 กรกฎาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงแฟนสปอร์ติ้งชูป้ายผ้าตอบโต้โยเคเรชมีปัญหาอย่างแน่นอน เมื่อกันนี้แฟนผีก็รอรับเซ้งอยู่นะฮะ เมื่อแฟนบอลสปอร์ติ้งลิสบอนส่งสารถึงวิกเตอร์โยเคเรชกองหน้าเนื้อหอมซึ่งใกล้จะย้ายไปร่วมทัพอาร์เซนอลด้วยค่าตัวที่สูงถึง 62.4 ล้านปอนด์โดยศูนย์หน้าชาวสวีเดนมุ่งมั่นที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทีมของมิเกลอาร์เตต้าคือเป้าหมายหลักของตนเอง ซึ่งการเจรจาที่ยืดเยื้อระหว่างสองสโมสรทำให้โยเคเรชไม่สามารถจะกลับมาฝึกซ้อมปรีซั่นที่สปอร์ติ้งลิสบอนได้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยกันนี้เฟเดริโก วาราดัส ประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนขู่ว่าจะดำเนินการทางวินัยกับโยเคเรชและดูเหมือนว่าแข้งชาวสวีดิชรายนี้กำลังสร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของตนเองกับสโมสรในครั้งนี้ แม้ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาจะช่วยให้สปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีก 2 สมัยติดต่อกันในครั้งนี้ก็ตามที โดยที่สุดแล้วอาร์เซนอลและก็สปอร์ติ้งเองนั้นก็ตกลงกันได้ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 55 ล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติมอีก 7.4 ล้านปอนด์ขณะที่โยเคเรชตกลงเซ็นสัญญา 5 ปี โดยแฟนบอลยักษ์ใหญ่แห่งโปรตุเกสก็ได้แสดงความคิดเห็นเป็นครั้งแรกในการแข่งขันเมื่อสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับเชลติกในเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลโดยมีป้ายผ้า 2 ผืนที่ติดไว้เพื่อตอบโต้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโยเคเรชโดยตามการรายงานข่าวจากอาโบราป้ายผ้าอันแรกเขียนข้อความบอกว่าเราไม่ร้องไห้กับคนที่ย้ายออกไปเรามีความสุขให้กับคนที่ยังคงอยู่ส่วนช่วงครึ่งหลังแฟนสปอร์ติ้งก็ได้ชูป้ายผ้าอีกผืนโดยเนื้อหาที่พุ่งตรงไปที่โยเคเรชโดยตรงซึ่งเขียนบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือผลประโยชน์ของสโมสรได้ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตามทีโดยยังมีป้ายผ้าข้อความว่า Focus on the Trash เพื่อแสดงการสนับสนุนทีมของบรุยส์บาเกสซึ่งก็สุดท้ายพ่ายต่อเชลติกไป 0-2 ในเกมอุ่นเครื่องซึ่งป้ายผ้าเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของแฟนบอลสปอร์ติ้งลิสบอนที่จะปล่อยโยเคเรชออกจากทางทีมไปโดยความหวังในการรักษาสตาร์ของพวกเขาเอาไว้ดูทรงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะริบหรี่ลงไปแล้วเมื่อโยเคเรชทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในลีกสูงสุดของโปรตุเกสเป็นเวลา 2 ปีทำไปมากถึง 97 ประตูจากทั้งหมด 102 นัดให้กับสโมสรในเวลานี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะดิววิกเตอร์โยเคเลสกับอาร์เซนอลแมนยูก็ยังมองดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแอนโทนีเอเลงกามุ่งมั่นประสานงานกับอีซักลุยซีซั่นใหม่นะเมื่องานนี้อดีตเด็กเก่าแมนยูนะครับผมแอนโทนีเอเลงกาตัวรุกป้ายแดงของทางฝั่งนิวคาสเซิลมุ่งมั่นที่จะได้ประสานงานกับอเล็กซานเดอร์อีซักแม้กองหน้าเพื่อนร่วมชาติจะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ก็ตามที อนาคตของอีซักกลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าทางด้านของสาริกาดงก็ได้แสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าไม่ต้องการจะขายและทางเอเลนกาที่เล่นร่วมกันในทีมชาติสวีเดนก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ประสานงานกันในระดับสโมสรในครั้งนี้กันอีกด้วยเรียกว่าถ้าคุณดูทีมที่ทีมนี้และสิ่งที่พวกเขาทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันก็มีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้ผมย้ายมาที่นี่เอลังกาก็ได้กล่าวกับทางด้านของสกายสปอร์ตถ้าคุณดูนักเตะอย่างจิโม ริฟาเมนโช รุอิสฮอล สเวนบอตแมน ฟาเบียนแชร์ บรูโน่กิโมไรช ซันโดโตนารี ผมสามารถพูดได้ทั้งทีมเลยก็ว่าได้โดยสิ่งที่พวกเขาทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันน่าทึ่งเป็นอย่างมากกับการเผชิญหน้ากับพวกเขาทั้งเหย้าและก็เยือนที่นอตติงแฮมฟอเรสต์โดยนักเตะอย่างทางด้านของอเล็กเองทุกคนก็อยากจะลงเล่นกับอเล็กนะสำหรับผมแล้วเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกและจากการได้เล่นร่วมกับเขาในนามทีมชาติผมสามารถพูดแบบนั้นได้อย่างเต็มปากเต็มคำจะมีเรื่องข่าวลือเกี่ยวกับทางด้านของเขาเนี่ยเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกอยู่เสมอแต่สำหรับผมแล้วเขาคือผู้เล่นระดับท็อปและก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากด้วยจากการได้เล่นร่วมกับเขาในทีมชาติและก็ซ้อมร่วมกับเขาในตอนนี้มันสุดยอดมากจริงๆในเวลานี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเอโทนี่เอรังกาก็ขอโชคดีกับอนาคตของเขาในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่ออตาลันต้าสนใจดึงเซอร์ซีกลับเซเรียอานะเมื่องานนี้อตาลันต้าดันดื้อหอมซะแล้วนะฮะเมื่อจะมีการดึงเล็งจะดึงโจชัวเซอร์ซีตัวรุกของแมนยูเสริมเกมรุกในขณะที่สโมสรมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้โดยทีมดังแห่งเซเรียอาเสียจานปิเอโร การาสเปรินีที่อำลาทีมไปทำให้สโมสรต้องดึงอีวานจูริชมารับตำแหน่งเทรนเนอร์ในขณะที่ดาวรุ่งคนสำคัญทั้งมาชเตโอโบรเตกีจอที่จะย้ายไปที่อันคาเชียในซาอุดิอาระเบียส่วนอเดโมราบรุกแมนก็คาดกันว่าจะย้ายออกไปในครั้งนี้เช่นเดียวกันนั่นทำให้สโมสรต้องหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมเพิ่มเติมโดยจากการรายงานของสกายอิตาเลียระบุว่าอตาลันตาเล็งไปที่เซอร์ซีที่เจอกับความยากลำบากในการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้โดยแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยค่าตัวอยู่ที่ 36.5 ล้านปอนด์และแม้ว่าจะเปิดตัวด้วยประตูชัยเหนือฟูรัมแต่หลังจากนั้นฟอร์มโดยรวมของเขาถือว่าน่าผิดหวังทำได้เพียงแค่ 7 ประตูจากทั้งหมด 49 นัดรวมทุกรายการในครั้งนี้ โดยนอกจากนี้แล้วด้วยระบบการเล่นของบริเวณอาโมริมนะฮะที่เข้ามาคุมทีมและก็ใช้รูปแบบเนี่ยในระบบ 3-4-3 ก็ยังคงไม่ชัดเจนนะว่าตำแหน่งของเขาควรจะอยู่จุดไหนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันแน่ ในขณะที่สโมสรก็คว้าตัวมาติอุสกุนยารวมไปถึงเดินหน้าอย่างหนักในการล่าตัวไบรอันเอเมโมอีกรายยิ่งส่งผลต่อการลงเล่นเต็มๆในครั้งนี้ถึงกระนั้นการย้ายทีมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันทั้งเรื่องของค่าตัวที่แมนยูต้องการอยู่ที่ประมาณ30ล้านปอนด์รวมถึงค่าเหนื่อยนักเตะที่ต้องการเจรจาลดลงอย่างมากเพื่อที่จะให้ทีมนั้นจ่ายไหวในครั้งนี้อย่างไรก็ตามอตาลันต้าหวังจะให้จอห์นเบอร์ทัฟที่เคยทำงานกับแมนยูโดยปัจจุบันเข้ามาเป็นผู้ในการฝ่ายพัฒนาทั่วโลกของสโมสรและจะมีความสัมพันธ์อันดีในการเจรจาให้ลุล่วงในครั้งนี้ได้ก็ตามทีนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอยู่ๆโจชัวโซซีก็หอมซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับแฟนแมนยูถูกจับกุมมากที่สุดในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ซึ่งตามข้อมูลที่กระทรวงมหาดไทยของอังกฤษเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่าแมนยูเป็นทีมที่มีแฟนบอลถูกจับกุมในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลในครั้งนี้มากที่สุดในอังกฤษและก็เวลส์ในฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้นะ โดยกระทรวงมหาดไทยระบุว่ามีการรายงานการจับกุมที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลรวมแล้วประมาณ 1,932 ครั้งใน 6 ดิวิชั่นสูงสุดของอังกฤษและก็เวลส์ในฤดูกาล 2024 ซึ่งลดลง 11% จากฤดูกาลก่อนหน้านี้โดยมีการรายงานข่าวเหตุการณ์ลดลงถึง 235 ครั้งโดยแมนยูเองนั้นก็เรียกว่านะครับผมครองอันดับหนึ่งด้วยการจับกุม 121 ครั้งการจับกุมส่วนใหญ่เกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งก็เป็นสนามเหย้าของพวกเขาในครั้งนี้โดยการจับกุมแฟนบอลแมนยูในร้อยละ 49 เนี่ยเกิดขึ้นในเกมเหย้าที่โอลด์แทฟฟอร์ดโดยทั้งสิ้น 34 ครั้งเกี่ยวกับความวุ่นวายในที่สาธารณะหรือพฤติกรรมที่รุนแรงในครั้งนี้อันดับ 2 ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้มีผู้ถูกจับกุมอยู่ที่ 94 คน เวสต์แฮมยูไนเต็ดตามมาเป็นอันดับที่ 3 ด้วยจำนวน 77 คน อันดับถัดมาก็คือเชลซี 76 คนอาร์เซนอลวิลล่า 71 คน เอเวอร์ตัน 56 คน ลิเวอร์พูล 45 คน และก็อาร์เซนอล 42 คนในครั้งนี้ โดยประเภทการจับกุมที่พบบ่อยที่สุดก็คือเหตุวุ่นวายในที่สาธารณะร้อยละประมาณ 32% รองลงมาก็คือเหตุวุ่นวายรุนแรงร้อยละ 23% และก็การครอบครองยาเสพติดประเภท A ร้อยละประมาณ 19% เท่านั้น โดยรายงานข่าวยังระบุถึงจำนวนการห้ามเข้าชมที่เพิ่มเติมขึ้นนะฮะ โดยรวมแล้วณวันที่ 1 มิถุนายนมีแฟนบอลอยู่ที่ 2,435 คนถูกห้ามเข้าสนามในกีฬาอังกฤษและก็เวลส์เพิ่มขึ้น 12% จากช่วงเวลาเดียวกันในปี 2567 และซึ่งถือเป็นจำนวนสูงที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2555 โดยในหมวดหมู่นี้เวสต์แฮมก็มีแฟนบอลที่ถูกแบนมากที่สุดมากถึง 112 คน เพิ่มขึ้นอีก 19 คนจากฤดูกาล 2024 ซึ่งแมนยูเองก็อยู่อันดับที่ 2 ด้วยจำนวน 108 คน เชลซีซึ่งอยู่อันดับที่ 8 ของรายชื่อเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยจำนวนแฟนบอลที่ถูกแบนอยู่ที่ 54 คน ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ด้วยจำนวนแฟนบอลที่ถูกแบนอยู่ที่ 80 คนในขณะนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ